ให้โค้ดเปิดดิเฮ้ย เยอะสดเปิด
ไม่บอกไม่เปิดแล้วกินมาม่า
ตัวแล้วตัวแล้ว
พร้อมยังพร้อมยัง
มันถ่ายนะ
อ่ะเริ่มเลย ถ่ายนี่ถ่ายรายการอะไรไม่บอกถูก
นั่งกินลม
สวัสดีครับนี่อยู่ในรายการนั่งกินลมชมวิว
มันเอามาม่าเก็บ
กินลมไปสิกินมาม่าหน่อย
อี พีนี้ผมเป็นคนเปิดนะครับอาคาไลบอลอยู่ข้างๆนะครับ
เฮ้ยไม่ต้องถ่ายดิไปนู้น
ก็มีหลายคนนะที่มานั่งแบบชุมนุมนะ
ผมยืน
เออ
ไอ้เหี้ย โคตรขัด
ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง
วันนี้เรามาใช้ชีวิตแบบเกมเมอร์
มันชอบ Survival นะฮะเรา
gamer survival
อีโมนะนั่นมันอาร์คไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
วันนี้ภารกิจแรกเราจะมาตัดไม้กัน
อยู่แค่หนึ่งวันแล้ว
โอ้ย
นะครับ
เราจะตัดไม้นะ
เฮ้ย
อันนั้นไหมครับ
ก็ไม่มีที่กินนะประมาณนี้เกือบที่ไม่ว่างอะไรวะ
มันลีออนเป็นคนอย่างเงี้ย
ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยลีออน ลีออนอ้าวเป็นคนอย่างเงี้ย
ดู เก่งแล้วเนี่ย หลักฐานคามือ
โอ้ลีออนเป็นคนอย่างเงี้ยวะ
หลักฐานคามือ
อันนี้ขอโน้มก่อนไม่ไหวแล้ว
ไม่นั่งแล้ว
ถ่ายถ่ายที่อื่นก็ได้ถ่ายที่อื่นก็ได้
พี่โค้ดสามอันเลยพี่เห็นไหมเยี่ยมมากโค้ด
โอ้โหก็ดูต่อ
ไม่ดูผมเก็บมาโค้ดดิสามอันเลยเนี่ย
แม่งจูบกันเนี่ย
ไม่ไม่คนละอัน
ว่าสามคนไม่พอมีเบิ้ลอีกหนึ่ง
วันนี้เราอยู่ตรงไหนวะสะพานลอย นั่งสะพานลอย มาไม่มีอะไรกินจะบอกว่าร้านทุกร้านเต็มก็ว่าได้
เพื่อนอ่ะ
รู้สึกดีใจที่ลืมเฟซหลักไปแล้ว
ตากล้องแม่งไม่พูดเลย
ทำไมทำไมปล่อยมันปวดแขนปวดขา
ตาตาตากล้องเป็นอาเบะ
ปล่อยมันไปเถอะเดี๋ยวคนสองร้อยอ่ะปล่อยมัน
เออ
Let it go
ตากล้องสองร้อยป่ะ ตากล้องสักสองร้อยอ่ะ เราถ่ายจังเลย
นี่ตากล้องไม่กินข้าวเหรอตากล้อง
เราจะกล้องไม่หิวเหรอ
ตากล้องไม่หิวเหรอ
เออตากล้องไม่อยู่อ่ะ ไม่ไม่กินนะกิน
กล้องหัว
เด็กแยกกินอยู่
ตากล้องบอกแค่ถ่ายก็อิ่มแล้ว
เออ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวรอหลังไมค์หลังกล้อง
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าต้องให้สองร้อย
เดี๋ยวรอหลังไมค์เดี๋ยวโตแม่งจัดการเต้ย
ไม่เดี๋ยว แต่หลังไม้โตกินคนเดียวเราก็ถ่าย
เออใช่
ถ่ายโตนั่งพูดคนเดียว
นั่งพูดคนเดียว ซอยซอยอยู่แล้ว
ไม่หิวไม่กินใช่ไหมไม่กินให้
เฮ้ยนายมันก็กู
แฟนแฟน แฟน แฟนจ๋า แฟนไอ้เหี้ย
บอกให้ขึ้นมาด้านบนดิ
ครับผม ครับผม
ครับ
เรียก
ไอ้ลูนาติกก็จะขึ้น
เวอร์ติคอนโทรล
ดึง ขึ้นสะพานลอยไหม
น้ำแตก แจกเลย
อันนี้รีออนไม่คือไม่เอาของฟรี
ของฟรีในงาน
ฟรีเนี่ย
หายเย็นแล้วกินแล้ว
ไอ้โตกระเป๋าไอ้มะม่วงติดด้วย
ม่วงของมึงหรือเปล่า
ชีวิตเกมเมอร์ ซีเกมเมอร์ลำบากเนี่ยเข้าใจ
มองกลางจริงๆกลางตาย
เกมเมอร์จะประมาณนี้นะฮะแม่งแม่งกินใต้หน้าสะพานลอย
ดูเกมเมอร์เนเวอร์เลสเว้ย
โคตรเละเลยชีวิต จบเท่านี้ก่อนปะ
ครับผม
ทำก่อน
ฮัลโหลครับผม DjCgCannonZ จาก Aqualize Wall ครับทุยนะฮะสวัสดีนะครับผมนะฮะก็ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคลิป คือตอนนั้นคืออยู่ดีก็อยากถ่ายขึ้นมาก็ถ่ายไปเลยนะครับคลิป นั่งกินมาม่า เอ่อบนสะพานลอยนะครับไม่ใช่ใต้สะพานลอยด้วยบนเลยนะครับผมบนกันเลยทีเดียวนะครับผมก็คลิปนี้ก็ เอาตัวนี้ไปเป็นมาสแทนนะครับไม่ไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเอง ไม่ได้เตรียมการไว้นะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าของที่ผมไป TGS มาได้ของอะไรกลับมาบ้างนะครับผมถ้าใครไป TGS จะสังเกตว่ากระเป๋าผมเอ่อแขวนตัวนี้ไว้นะ ตัวนี้ผมชอบมากมี เพื่อนทำให้นะครับผมโอเคไว้ตรงนี้ นะมาสคอต ไว้ตรงนี้โอเคนะครับ อันแรกเลยแล้วกัน เอาอันที่ได้มาฟรีก่อน นะครับผม ก็ อันนี้ฮะชินนท์ให้มาขอบคุณมากครับเขาทำแจกเอ่อทำมาให้ caster หลายๆคนเลยล่ะ ผมก็ได้มาก็ขอบคุณมากฮะมาดูด้านใน ของที่ได้มานะครับอ่าด้านในมีนี่นะครับผม fan art จากชินนท์ขอบคุณมาก แล้วก็โดนัทก็ให้ของมานะครับผม คือโดนัทใจดีมาก เดี๋ยวแป๊บนึง ของนนท์ นะครับผมไม่จะเรียกว่าให้ของหรือจิกมาดีกว่า นะครับผมมีนี่ครับ เข็มกลัดของฮารุฮินะครับผมไว้สะท้อนแสง โอเค นะครับผมมานะครับผมแล้วก็ได้นี่นะครับผมโบชัวนะฮะ <laughs> โบชัวนะฮะ แต่ก็โอ้น่ากินว่ะ คือก็ยังไม่ได้สังเกตโบชัวนะครับผมก็ให้นี้มาขอบคุณนะครับผม จากชินนท์นะฮะแล้วก็โดนัท ให้มาโดนัทเป็นเจ้าพ่อใหญ่เลยก็ว่าได้โดนัทนะฮะขอบคุณมากนะครับผมอันต่อไป เดี๋ยวใส่อันเดิมก่อน ชินนท์ก็ให้มาตอน Caster Day คราวที่แล้วด้วยต้องขอขอบคุณมากให้สองรอบแล้วนะฮะสำหรับ fan art แล้วที่ผมซื้อมามีแค่อันเดียวด้วยนึกเอาไปพันหนึ่งอ่ะจ่ายไปแค่ร้อยเดียวในการซื้อของแบบกับติดติด ติดมือมาแต่ว่าติดท้องมาซื้อไปสองร้อยกว่า เข้าเข้าท้องไปหมดแล้วกินกินอาหารมานะครับผมแหมนะครับผมนี่เป็นแฟ้มครับผม ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้นะ เรื่องอะไรนะ ที่มันเป็น เออชอบผมชอบเรื่องนี้มากนะฮะ เมื่อก่อนดังนะภาคใหม่ล่าสุดก็สนุกนะฮะ ผมยังไม่แกะออกมาเลยอ่าผมจะเอาไว้ใช้ที่โรงเรียนนิดนึงคงไม่มีว่าหรอกมั้ง มาครับดูหน่อย ดูหน่อยดูหน่อย แหม เป็นแฟ้มใส่ของนะอ่ามีสัญลักษณ์ด้วยนะครับผม ตรงมือของผู้ชายของพระเอกนะฮะเออถ้าเรื่องนี้คนดูอนิเมะจะน่าจะรู้จักกันนะครับผม มีทำเป็นเกมออกมาด้วยนะครับผมโคตรสนุกเลยนะครับผมก็ปีนี้ฮะอันนี้เป็นสมุดลายเซ็นของผมนะฮะผมได้มาหลายปีแล้วผม ตั้งแต่ปีแรกๆเลยที่ผมไปนะฮะ Caster Day ปีแรกนะฮะอันนี้ได้จาก Caster Day ปีแรกนะครับผม นี่คือได้มานะครับผมของอันนี้รวมยอดกัน Caster Day เลยอะนะครับผม โอเคนะฮะมีให้ดูรอบๆผม นะครับผม เอาสมุดฮาจิบังมาใช้นะฮะโหยสุดยอดนะครับ X Cross คนนี้ใครวะชาลีฟเออใช่พี่ชาลีฟครับ ถูกฟัสเตอร์นะฮะชินนซัง นู่นนี่นั่นอันนี้พี่กรีนสันหลังยาวนะครับผม ใครวะ อันนี้มาโซ แม่ของเรานั่นเองนะฮะ เพจนู่นนี่นั่นนะกันเนอร์นิซึมน่าจะใช่ พี่วอปเอ้ยไม่ใช่สิมาโซคน เออคนตะกี้ถูกแล้ว นะฮะ กันเนอร์นิซึมคนนี้กันเนอร์ ให้ผมเริ่มงงละใครวะ รวมๆกันผมได้เขียนไว้อันนี้พี่วอปอันนี้ เดลลอคอเดวิลนะครับผมอ่ะ จบเท่านี้นะผมสำหรับแคท TGS นะครับ ThailandGameShow นะฮะไม่ได้ซื้ออะไรมาเยอะแยะนะฮะไปพวกเพื่อ meeting กับเพื่อนๆเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่ก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะทำไมอยู่ดีไปกินบนสะพานลอยได้มันเป็น feeling ของ caster นะฮะต้องรู้จักความลำบากยากเย็นกันบ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็อีกอย่างนะครับผมที่อยากจะพูดมากเลยก็ตอนนี้เราเดินทางมาถึง ห้าพัน Subscribe แล้วกันแล้วนะครับผมขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผมตอนนี้ ห้าพันสองร้อย แล้วนะถ้าจำไม่ผิด ห้าพันสองร้อย หรือ ห้าพันหนึ่งร้อย เนี่ยแหละนะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม ผมสัญญาว่าจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผมสนุกสนานเฮฮาแน่นอนนะครับผมนะฮะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอกลับลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้หน้าด้านใต้ล่างด้วยนะครับผมว่าเจอกันได้เจอกันที่ TGS หรือเปล่าได้ไปหรือเปล่าแล้วไปทำอะไรกันบ้างหรือเปล่าครับสำหรับวันนี้ขอกลับลาไปชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายไหนเร็วบ๊ายบาย